หยุด
นี่คือการปล้น
บทกูนี่คือการปล้น หลบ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 
ไปลงไปลงไปนี่คือการปล้นแล้ว พี่โจร พี่ พี่รู้ไหม พี่เป็นคนที่ไม่ดีมากเลย พี่ ร้านเรากำลังรณรงค์เรื่องการลดขยะนะพี่ พี่ใช้ถุงพลาสติกไม่ได้ พี่ต้องใช้ถุงผ้า
มันฉันไม่ปล้นแล้วก็ได้
ไปปล้นไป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 
มากูมีถุงผ้าแล้วกูพร้อมจะปล้นแล้วมึง ยกมือ อย่าไปอย่าไป
เห็นไหมโจรยังใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเลยทุกคนรู้เพื่อนฉันรู้แฟนคลับรู้
อะไรต่อนะ อะไรวะคุณนี่ อะไรต่อนะ
ว่าเราควรใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกไง
โอ้